สวัสดีค่ะ มาทำเมนูขนมไทยทานเองกับครัวบ้านหนูกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กับเมนูขนมอินทนิลค่ะ ก็เป็นเมนูขนมไทยที่หาทานได้ยากนะคะ แต่เราสามารถทำทานได้เองง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมเมนูใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เราก็มาเตรียมน้ำกะทิกันไว้ก่อนค่ะ ก็ใช้กะทิทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ วันนี้ใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปค่ะ นำมาผสมกับน้ำเปล่าอีก หนึ่งร้อย กรัม ตามด้วยน้ำตาลทรายอีก แปดสิบ กรัมค่ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา แล้วก็ใบเตยอีกสักสองใบนะคะ วันนี้เราก็จะแต่งกลิ่นกะทิด้วยกลิ่นอบควันเทียนนะคะ ก็ใส่ลงไปสักเล็กน้อยค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่มีนะคะ จะไม่ใส่หรือว่าจะใช้เป็นกะทิอบควันเทียนสำเร็จรูปเลยก็ได้ค่ะ เราก็ใช้ไฟอ่อนคนไปเรื่อยๆจนน้ำตาลทรายละลายค่ะ พอกะทิเริ่มเดือดก็ปิดแก๊สนะคะ แล้วก็วางพักไว้ให้เย็นตัวค่ะ เดี๋ยวจากนี้เราไปทำตัวขนมอินทนิลกันต่อเลยนะคะ ก็จะใช้แป้งมันสำปะหลังทั้งหมด แปดสิบ กรัมค่ะ นำมาผสมกับน้ำตาลทรายจำนวน แปดสิบ กรัมเช่นกันนะคะ จากนี้ก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันคร่าวๆค่ะ เสร็จแล้วก็เทน้ำเปล่าลงไปทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบ กรัมค่ะ ก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดละลายเข้ากันนะคะ จนไม่เหลือเม็ดแป้งค่ะ เมื่อแป้งละลายดีแล้วเราก็จะผสมน้ำใบเตยแบบเข้มข้นลงไปทั้งหมด สามสิบ กรัมค่ะ สำหรับวิธีการคั้นน้ำใบเตยแบบเข้มข้นเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงใต้คำอธิบายคลิปนะคะ ก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนี้เราก็จะนำไปเทใส่กระทะกวนได้เลยค่ะ ก็ใช้ไฟอ่อนกวนไปเรื่อยๆจนแป้งของเราสุกใสทั่วกระทะค่ะ ค่ะ ขนมของเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ ตัวเนื้อก็จะมีความเหนียวข้นหนืดค่ะ สีก็จะใสๆทั่วกระทะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจากนี้ก็ถ่ายใส่ภาชนะค่ะ แล้วก็รอให้เย็นเดี๋ยวไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ วิธีเสิร์ฟของเราวันนี้ก็จะใช้ช้อนทั้งหมด สอง อันค่ะ มาตักตัวขนมขึ้นไปนะคะ แล้วก็หยอดใส่ลงไปในน้ำกะทิที่เราเตรียมไว้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะเสิร์ฟพร้อมกับน้ำแข็งนะคะ ตัวขนมของเราก็จะมีความเหนียวนุ่มหนึบหอมกลิ่นใบเตยนะคะ ส่วนน้ำกะทิก็จะหอมกลิ่นอบควันเทียนค่ะ รับประทานแล้วรู้สึกสดชื่นมากๆเลยนะคะ ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูขนมไทยที่อยากให้เพื่อนๆได้ลองทำทานกันดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวบ้านหนูกันไว้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ